ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้คือน้ำหนักมันลดไปเรื่อยๆโดยที่เรากินจุมากแต่น้ำหนักลด
อ่าอันนี้ต้องพูดตามหลักของวิทยาศาสตร์เนาะมันเกี่ยวกับเมตาบอลิซึมหรือก็คือระบบเผาผลาญเนาะคือระบบเผาผลาญร่างกายแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องดูปริมาณแคลอรี่ของอาหารว่าแต่ละวันกินไปประมาณเท่าไหร่และต้องดูพฤติกรรมการกินของแต่ก่อนแต่ก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วเราออกกำลังกายด้วยไหมถ้าเรากินลดลงเรื่อยๆบางทีน้ำหนักเราก็อาจจะลดลงก็เป็นได้เพราะว่าเมตาบอลิซึมมันทำงานเท่าเดิมแต่ถ้าเรากินแบบอดบ้างร่างกายเราจะเริ่มคิดแล้วว่ามันคือการอดอาหารทำให้เกิดการโยโย่แล้วก็ถ้าถามว่าจะเป็นแค่ช่วงนี้หรือเปล่าหรือว่าโตไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคือแก่ตัวลงเมตาบอลิซึมมันก็ทำงานน้อยลงถ้าไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ออกเลยเอาพูดจริงๆไม่ได้ออกสามปีแล้ว
ก็แปลว่าการเผาผลาญก็ค่อนข้างดีเลยนะดีแบบลุกเป็นไฟเลย
ดีเกินไป <laughs> ดีเกินไปจนฉันผอมจะเป็นกระดูกอยู่แล้วเนี่ย